เด้อพี่น้อง สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มาหอดปลาแล้ววันนี้ปลาไผ่ได้พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเป็นมันมือสอง ห้อยเขากลนไปแน่ล่ะนี่ สิมาสโลขี้เก่าเขาลองมึง หามือหนึ่งบ่มีพี่น้องเอ้ย อันนี้มาเป่าไม้ใหม่ได้อีกไต่ลงมาอีกเส้นทางหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง มือสอง <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณมากมาย ที่เข้ามารับชมป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ เราติดตามชมผลงานของป้าควรคนรักเกษตรเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า พาพี่น้องไปเรื่อยๆแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอามาลุ้นมึงสิได้หัวบ่พี่น้อง สโลขี้เก้าหาอย่างสิละพี่น้อง มันย่ำนี่เครือแหงเครือใต้มันก็หายาก หลายแต่คนขี้เก่าเพิ่น บางเทื่อบางผุมนี่ก็ เป็นโลสองโลก็มีได้ขันมันหลายเครือ ขุมเดียว มันขี้เก่านี่ มาลุ้นกันจ้ะพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มาลุ้นกับป้าควรเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า มือเสียมกำลังซ้อมมึง เจาะเข้าไปได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ซับหากไผ่เข้าไปจังหน่อย เข้าไปหาเครือ ขันตกพงหนึ่งก็ คืออยู่ขันตกพง ส่วนมากมันเงาไผ่มันสิลงลักษณะแบบนี้คือ ถ้าเขาซับเข้าไปได้ก็คือหลายทั้งใน บางเทือเขากะ เหลือเขาแหน่หัวสองหัวไปอย่างสารพี่น้อง บางเทือภูมิหนึ่งก็เป็นโลสองโล แล้วแต่มันขี่เก่านี่ มาลุ้นมันมือสองกันจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า กำลังเห็นหัวตัวนั้น เอามาซ่อมมึงหัวใหญ่หัวน้อย มือเสียมกำลัง บ่องหัวพี่น้อง ฝึกให้เด็กรุ่นใหม่เขา ให้ลูกสาว เจ้าของมัน เบิดแห้ง เท่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องว่างมือ ว่าข้างในก็มีหน้าเนี่ยมึงเห็นสวงอยู่นะ แม่นบ่ตุก บ่แม่นทั้งงาไผ่
ไม่
ซองบ่ค่อยเห็นพี่น้องมันไกล ค่าน้ำค่า อันนี้
ก็หาไพ่ล่ะ
จ่องเอาใกล้ๆจังน้อยก็ได้บางเทื่อกับคุ้มเราหัวสองหัวไปอย่างสั่นละพี่น้องไปเรื่อยๆ เสียนตุกกำลังเสียหัวมาโซ่เนาะจ้ะพี่น้อง โซ่กล่องแน่เสียนตุก สวยบ่ โอ้สวยอยู่เนาะค่ะพี่น้อง หัวแหลกแหกมันพี่น้อง มันแน่เงาไผ่นี่แสบอีหลีเลยพี่น้องเหนียวหอมนุ่ม แต่มันในไส้กะเสียงแน่ บางหัวกับบ่สุก แบบลักษณะแบบ สุกอยู่แต่เพิ่นสุกแบบจังไดล่ะเขาเอิ่น กำลังซับเงาไผ่อยู่ พุ่มไผ่ มาหลุนมันมองไม้ก่อนพี่น้อง มาหลุนทะยาย มันก่อนนี่ แล้วกำลังจกเงาอยู่ มาหลุนน้ำลาวเบิ่งนี่เคยอยู่ข้างนอกคือตัดออกไปนั่น
ใช่
พุ่นโจโดอยู่พุ่น
มันดึงออกไปทีนี้นะ
อ๋อดึงออกไป
ดึงออกจากเงานี่
เครือมันใหญ่อุบาทเว้ย
สามเครือสี่เครือพวกนี้เงานี่
เห็นดอกบ่ บ่เห็นเลยนะ อุ้ยเบิ่งเรากลนออกมาเนี่ยพี่น้อง
ดินมันก็ดินบ่ไปตาสวยได้แต่เป็นดินดีๆมันสิโทษเอาหัวตัวนี้
มันเงาเดียวแล้วแม่สามเครือสี่เครือเรา
ดินมันหักแห้ง
หัวเรากล้องอากหลากในกระตายะ
ดินมันหักแห้งเลยอ่ะ
นี่มันหัดว่าดากมันหักอยู่นี่ นี่ มันหัดดาก
มันบ่ขนาด
ที่หัวงามๆของเราพี่น้อง
ยาย ที่บ่ขนาดเงาอีหลีมันยังบ่ลงไงบัด มันนี่ต้องแล่นเข้าเงา
มันแลนออกขอกออกลงของ ข่อยมานำ รุ่นเล่าอยู่เขาพระท่านได้มั่นพ่อหัวดอกเขามานำ ถ่ายคลิปเล่าอยู่
โอ้ยมีหยังแตกอยู่
นั่นละมันจะไปหาเหล่าหัวมันนั่น ข่อยมานั่นรุ่นเล่าข่อยเลือกพระท่านใดพ่อหัวอยู่ ได้ยินเสียงเล่าห้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ข่อยเลยมา
นี่ นี่เขาจุกไว้ตัวนี้
ถ้านั้นเขาจุกขางหนึ่งนะมั้ง
เนาะ มันบอกที่มันรวมแห้ง
มันมือสองพี่น้องป้านั่นกับหัวซ้ำนี่มึงภูมิเดียวพี่น้องเอ้ยบางหัวมันเนี่ยนี่
มันมันเขา
ก้องอากหลาก
ไม่จุกว่าเขามือแหลกเขาอะไร
เราได้ ตัวนี้มันมือสองเราไปเอาจากภูมิไผ่ภูมิไผ่ภูมินั่นได้หัวเดียว ก็เลยมาหล่อเบิ่งเพิ่นทางนี้อยู่ใกล้กันนี่ล่ะบ่ใกล้กันปานใดดอก
จุกก็ได้มันมือ สองก็สิเอามือแหลกก็สิไข่อยู่
เดี๋ยวสิไปลุ่นมึง สิไปลุ่นมันมือแหลกให้พี่น้องเบิ่งได้ยินเขาว่ามันมือแหลกอยู่ทางพุ่น เจ้าไปตกพุ่น
มันแบบติงหายากไปได้มันเขาซับไปแล้วมันบ่ค่อยมีติง
พุ่นติงมันสิสอดออกข้างพุ่นมั่ง
หมด
ตัวนี้ย่าแม่บุญโฮมเรามือหมานมือสมัง เหลืออยู่ ไม่อยู่นั่น
ไม่เสียเน่า
แม่นตี แม่นเขาซับละตี <laughs> พังไว้ในเด้อดินมันซุ่มมันสิได้เกิดให้เฮามาขุดปีใหม่ <laughs>
อ้อมมันกัน้
เอ ยไปเบิ่งมันมือใหม่ก่อนพี่น้อง
มันมือใหม่เขาบอกจักเทือน
อันน่ะ
เดี๋ยวสิงูไป
กกปึกกกเสือไผ่ออกจากกอไผ่มา
หาติงมาท่านพ่อ
เบิ่งปลา
หาติงก่อนหาติงก่อน
น้าบ่น้าพี่น้องเบิ่งเอา ว่าเขากลนเมื่อเลยนี่น้ำมันนี่เขากลนไปแล้วพี่น้อง ตัวนี้มันสิเป็นมันมือสอง มันเด่นเขา
ได้ว่าเอิญมันมือหนึ่งมือสอง
<laughs> เอินเองนี่แหละ มันเป็นมันมือสองห้อยเขากลนแล้วมันเขากลนกินมุนเหมือน
รูปแบบจริงบ่มีได้จริงหาย
นี่ นี่มันมือสองพี่น้อง
เขาจุกจริงขาท้ายหมดอ่ะ
ไปต่อก่อนสิไปเบิงทางผุนก่อน
ไปเบิ่งมันมือแดกก็ก่อน
ไปเบิงมันมือแหลกก่อนเด้อ มันมือสองเราก็มาหลุนมันมือหนึ่งเขาเบิงพี่น้อง ว่างามอยู่นี่กำลังได้เครือหนึ่งว่าสัน มันของกินเต็มกระตา ลูกสาว กำลังหัดกล ขานมาพอเคลื่อนมือหนึ่งว่าสัน กำลังกลอยู่นี่
ลงของนี่เป็น อัน
ติ่งใหญ่ๆนะป๊าดติ่งมันอีพออีแม่
นี่ได้2 วัน แล้วก็ไปเอาขึ้นหนึ่ง
กำลังลงของสองนะ
มันลงของเอาออกไปแล้วสองหัว ตัวนี้
มันเครือมัน พี่น้องเครืออาลาดเลย เครือมัน เครือเป็นไง
มันผัดบอเขาเงาไหม
บ่ห้องยายโฮมกับบ่อยู่น้ำเหงา
นี่มันแม่นเขาเงานี่คือตัวนั้นนั่นมันลงในเงา
มาลุ้นเบิ่งพี่น้องสิมานบ่ภูมินี่ ออกจากแม่ยายบุญโฮมออกมานั่นแม่ยายบุญโฮมเราก็ได้หลายเติบละ หัวมันก็ไข่แน่อยู่เนาะ นี่
นี่ก็บ่มีคน
น้องแม่ยายโฮมอยู่ งามอยู่พี่น้อง กำลังได้ มันเครือเดียวก็ถือว่าหลายเติบเลยซ้ำนี่พี่น้อง มันคุดบ้านแล้วอยู่นะ สโลเลย มาหลุนหัวมันเขาพี่น้อง
สองหัว
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวหัวเดียว
มันกอดกันสร้างมัน
เจ้าพ่อมันนั่น
อย่าเอามันออกมันกอดกันอยู่หัน <laughs> มันสองหัวพี่น้อง <laughs> นี่
ก็ว่าแต่สองหัว ก็ว่าแต่หัวเดียวเนาะ
ขันแกะออก ก็สิเป็นสองหัว <laughs> มึงหัวมัน
นี่
มันนอนอิงกันอยู่ เดี๋ยวตามไป ตอมกันแล้วเด้อพี่น้องมันนี่
เขาบอกก็ห่วงหรอกคนขี่ก็เป็นมัน
ทึ่งมีไอ้ล้วนมีไอ้สี มีไอ้ตุ๊กมีไอ้โฮม มาสโลปานี่ แตงไผแตงมันอยู่แตงหมองนาง สีเครือมันเป็นบ่สีเนี่ยอาลัน
เออ
นะ
นี่คือมันเหรอเนี่ย
ขนาดเงา หัวใหญ่ตั้งกล้องไม่ทันได้แต่ลูกมัน
ใหญ่เหลือเกิน ค่อยกับแต่นะ ปวดด้วย
จังฮ่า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  โอ้โห
ทางจะทายมันหิว
หัวมันก็งามคนละแคลดอยู่
ไอ้ที่เขียวบ่ได้ทุกเขียวบ่ได้มันเขียวเหมือนนั่น
ดินมันแน่นซื่อๆดอก
หัวมันไข่เนี่ยอยู่ได้
หัวงามอยู่ หัวกระดกผักดกแหน่โผดด้วย ดกแบบนี้เต็มตาหยาก <laughs>
เจ็บใจอ่ะ อมเอเล่เลยเนี่ย
ตามันความกัน อือฮะ กำลังเห็นหัวของเขาพี่น้อง
ของหลาย ของมาหน่อยๆโอ้ยยา
หัวมัน เอ้ยอยู่ในเงาไม้คูโล อือ เออ ใบเป็นปุ่ม ก็สิคือกันกับมองนี้ล่ะ <laughs> เสื้อลายอยู่ดอกสโลหลุดไม่ไงเอ้ย เออกำลังแข็มแหลมซ้ำนั่นก็งามแล้วไม่ไงเอ้ย
เอาได้ว่าไงไป
เออ นี่จะพ่อหลุนๆเนาะ จำของเจ้าของล่ะในหลุม ใช่ล่ะ นี่ หัวมันดกโผดพี่น้องมันก็เลยหัวบ่ค่อยใหญ่ มึงติง ติงใหญ่ใหญ่นี่ลงคลองเลยนี่คลองหนึ่ง ติงเนี่ยนี่ นี่หัวเพิ่น หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่แต่รุ่นนี่ กระเพาะงามๆหัวดกคัก หัวเพิ่นพี่น้อง หัวบ่ค่อยใหญ่ มันเป็นหัวจังสิ พองามๆ ครบลำเข้มแล่มประมาณนี้ กำลังต้มแซ่บ โอ้ยแกงเนาะพี่น้องเนาะ เอาหัวขึ้นให้ดูอีกแล้ว หัวรุ่นเดียวกันหมดเลยยังบ่ทันพ่อแม่มันเลยพี่น้อง พ่อแต่ลูก โอ้แม่ใหญ่ล้วน ขวัญหน่อยมันค่ะเพราะมันหัวงามว่ะ
หน่อยอยู่ใส่ทางลาง
ขวัญมันหน่อยนั่นเด้นั่น
เลยบ่ใหญ่
เออขวัญมันบ่ค่อยใหญ่
นี่คู่มัน
อืม อ๋อ แต่ของข่อยมันหัวบ่ค่อยใหญ่คือของเจ้า มีแต่หัวน้องนะ มีแต่หัวน้อง <laughs> หัวบ่ค่อยใหญ่ มันก็ประมาณนี้ละมันหัวดก ใหญ่ มันหัวดกได้อีกหรือยังจ้าคุณเต่านึงงาบงาบงาบอยู่ เรียบร้อย เครือนี่เรียบร้อยแล้ว หัวกับประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มีแต่หัวบ่ค่อยใหญ่ น้ำมันบกอยู่เนาะ <laughs> เฮ้ยเนาะ เออหิวคือละไม่ใหญ่โฮม ไป <laughs> เฮ็ดแล้ว <laughs> หัวมันของเจ้าของสิยกกล่องโซ่เนี่ยกับเบิ่งขี้หมูกหน่อยขี้หมูกย่าง <laughs> โอ้ยเนาะสิโซ่เนาะเขาเนี่ยกับบ่ได้ขี้หมูกหน่อย <laughs> นั่งถือหัวมันปั่นคนเบิดกับลาย นี่หัวหนึ่งอ่ะเห็ดขลัด
มันเครือใหญ่บางหนึงบ่เมียเอ้ย
คือบังมึง เดี๋ยวโซ่กล่องมึงคือบัง หัวมันไหมโอ้ย หัวมันแรงบ่นี่ นั่งคน
เบิดอันนี้ละเครือ
ผมไปผมมันพี่น้อง
ห่างเนาะ
นี่คนหนึ่ง อยู่ ได้อีกแล้วหนึ่งหัว หัวมันพี่น้อง เอ็นขึ้นเขาหนาวเลยหัวมัน <laughs> หัวมันหลับงานนักเลยเอ็นขึ้น เอา ฮะอุ้ยอุ้ย
ยัง
ว่างหันเขาเปิดกล่องไว้เขาลืมยายเขาเปิดแล้วไหม
โอ้เครือเดียวได้หลายเติบละ
อู้ได้หลายตื่นเลยยังวะก็มันลงของ นี่ห้องไม่ยายจุกแล้วก็ได้หลายหัวแล้วแล้วหักบ่อื่นเฮา
ไม่ใช่ถวดมันบ่พอหัว
เออหุ่นเครือหนึ่งอยู่ยางไกลแล้ววะเออไตไปหันละยายพอดีละ หมูหน่อยละยายหอมเอ้ย
สองนั้นเป็นของพี่แต่โจทย์ไหม
ดึงยากแท้
ที่เป็นของใคร
สามสี่หัวเลยพี่น้อง ซับข้างหนึ่ง หมูหน่อยออกมายังวะ
ของใครเขาละเนี่ย
ลงของเหรอ <laughs> งามบ่พี่น้องหัวมันเรื่องโอ้ยดีเนาะ
งามปานนี้งามได้
หัวงามดีอยู่หัวดกนั่น ซองหัว <laughs> ตะมวนบ่พี่น้องวะ จุกจักจุกจักจุกจักหอมเย็นเย็นมือนี่ ว้าว ว้าว เอายกโชว์หน่อยโอ้ยหนึ่งคู่โอ้โห
โอ้ย
ยายล้วน
หมาน
อุ้ยมันไม่เห็นมันบัง <laughs> เออ ลูกมันลูกมัน โอ้เอาอีกแล้วยายล้วน หัวดกจริงๆมันยายล้วนเนี่ย ถ้าเบิ่งหัวมันตัววันนี้เขาป้าไว้พิสนันวันนั้น <laughs> เดี๋ยวของเจ้าของขึ้นก่อนนี่โจมซอยนี่เด้อนี่ อุ้ยรุดมือ หัวมันได้หูดีนมัน กำลังงามเลย เลี้ยงอุ้ยหุย
ตรงนี้ก็มีหัว
เดี๋ยวเอาอีกหัวก่อนนะ เอ้ย หักบนนอมันเนาะ นี่ มาอีกแล้วหนึ่งหัว
ปะไว้สองติ่งคู่กันเลยนะคะสองติ่งคู่เลย
สองติ่งคู่กันเลยฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ได้สอง
มันคู่กันลงเป็นงามเป็นงาม
กำลังลงอีกนั่นกำลังกิ๊กเอาโอ้โหหนึ่งคู่มาอีกแล้วเจ๊ล้วน เจ๊ล้วนสองคู่เลยนะสามคู่สี่คู่แล้ว
หัวนี้ก็หมุนปุ้ยค่ะ
ฉันได้หนึ่งคู่นะแต่หัวหนึ่งฉันวืกไปหมดเลย <laughs> หัวหนึ่งฉันวืกไปหมดเลยเอา
แกน ที่ขี่แรก
อันนี้ก็โชว์อีกหนึ่งคู่ <laughs> ขนสุยุเลย ของเจ๊ตุ๊กพิไลพร
ลูกสาวฉัน
เราฉันเอง อันยกโชว์กล่องในหนู
เจ๊ตุ๊กพิไลพรลูกสาวฉันเอง กำลังหัด
เจล้วนฉันได้อีกแล้วนะหนึ่งหัว
มันไม่ได้เลยมันจะแตก
เห็นไหมเนี่ย โอ้ย
ดีแล้วได้แต้ม
ถือเสียมือเดียว
แต้มไม่ได้ใส่ตานะได้แต้มเฉยๆเขตมันอุ้มที่อยากมันก็ไม่เป็นแบบนั้นเลย
จุ๊บ ห้ามสับนะ ห้ามสับนะ จุ๊บ
เออแกนให้ขึ้นสูงให้แกน
เด้อหัวเด้อ เออ
ความสะอาดจัง
จุบจับจุบจับจุบจับกันละพี่น้องเอ้ย เอาบุกบุกเคลียร์พื้นที่เนาะ
แก้หน่อยเตะเลย
กำลังเคลียร์พื้นที่เปลี่ยนอื่นตื่นเลยบัดนี้
รับถ่ายไหมคะหัวนี้ค่ะ
โอ้โห แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
บวกนี่คือขักถึงห้องคู่นี่เนาะ
อีกแล้วหนึ่งหัว
โอ้พออีกแล้วนะ
ใช่ล่ะ
นี่จะจริงโพ
ไปถอดบ่ได้ ถอดไม่ได้เลยอ่ะ
โพกันโพโพ
เขาคนได้จักหัวเอง
อยู่นี่นะ
สี่หาหัวนั่น
อย่าหักเด้อ
อยู่นี่นะ
แทนแทนแท
เออเขาย้ายบ้านแล้ว
น แทนแทนแท
ว่าหยังคือมันตก
น
ปลาหลุมบุญ
ของเขาสี่หาหัวนะ
มันแก่น
ไม่ใช่ตะลือตะลือไปจ้ะ
เลยไม่กลมา
แม่มาแล้ว
เอ้ยมาอีกแล้ว หนึ่งไข่
ไม่มีเลยคนแล้วนะเอาคน
อิวอิวอิว
รีบป้านนี่ยังลูก นี่พอจริงเลยเนี่ย
เหลืออีก
ไม่ได้ฉันต้องค้างออกฉันล่มขวามันเลยล่มซ้ายมันถูก
ติ้ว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 โอ้ยแน่นเลยเกิน
เธอเอาลูก
ไม่ออกมาเลยอ่ะ อุ้ย เนี่ย
โอ้ยทำไม
ออกมาอีกแล้วเตียวเงาเตียวเงา
โอ้ยประเทศไทยมันจะ
เบบีค่ะเบบ
มาแล้วมาแล้วจ้าโคโลีคิเลขึ้นมาแล้วจ้า อันนี้ก็3 โลจ้า3 โล โอ้ย โอ้ย พันใหม่ดีดหูกัน
ใส่
มาแล้วมาแล้วหนึ่งลูก
หัวเรากลมมันก็เลยอันนี้
มันไม่ดีดหัว
ให้เราอันนี้ขึ้นก่อน
มาอีกแล
ของยาย้
ว
เรากลม
ควรบ่ลึกของเฮาลึก
อันนี้แตกไปหน่อย
บ่แม่นดอกมันอยู่คนละผัก
อันนี้หนึ่งลูก
ของกูอยู่ในยายควรอาจจะบ่ลึก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยคนคือมาขุดกับ
เออ มันก็เป็นหัวนะว่าให้ทางเขาบ่เขา
ถ้า
อันนี้ห้องข่อย
ดึงออกไปเลยเออดึงออกไป
เพื่อให้ขุดบ่
ห้องข่อยคอยน้อย
เลยนี่ เออ
เออกระทางเขามาข้างหน้าเขาก็บอกอยู่เด้ หัวที่สองนะคะ พี่น้อง ชมชมชม ยาวใหญ่ด้วย
ตั้งอยู่เนี่ย หลึกแห้ง
เออเป็นตะมวนค่ะพี่น้องไอ้จุบจับจุบจับจุบจับหันหน้าเขากัน
บอก คือหลึกแห้งของเฮา
ไปแห้งกับหัวใหญ่อะพูด
มันอยู่ตามเนาะคือมันอยู่ไอ้แตะทั้งพญานาคเนาะ
หัวใหญ่แห้ง
นี่ก็มาขึ้นมาเฮาทุก
ได้หลวมเถอะได้หลวมเถอะได้หลวม
เออ
นี่เด้อ
เถอะ
เฮาแบบไปกุจกไปแบบตู้ให้กดบ่แกนบ่ฐานะเฮา
โอ้ได้เราได้สองหัวใหญ่ละหัวหน่อยอีกนับบ่ได้ โอ้ยเพิ่นมีได้มีแต่หัวใหญ่ๆบัดข่อยคือจังต่างเพิ่นเถอะนี่ นี่ เพิ่นลากขึ้นมามีแต่บักอโลอโลบัดข่อยก็ได้แต่ จ้อยหน่อย จ้อยหน่อย
ไปหน่อยเขา
เอ้ยหิวขึ้นหิวขึ้นเจ้าก็หิวข่อยก็หิวอยู่นี่พี่น้อง <laughs> ลากขึ้นมาอีกละ เท่านี้โอ้ยเขาเดียวเราลากขึ้นมาเขาเดียวเราลากขึ้นมา
มันก็จะไปกินน้ำตัวก็ออกไปเลย
จกกัน สโลจกกันหัวนม
เพราะว่าเขาจะได้เขาไปนั่นนั่น
สโลกันเบิ่ง
คนมันลูกประสานงาน
ผมเดียวสามคนละพี่น้อง
ถ่ายรูปเนี่ยยายควรถ่ายรูปเนี่ย
ทายแล้ว
กำลังยุ่มกันถ่ายรูป
ผมเดียวสามคน เขาเดียวถวดออกมาเขาเดียวถวดออกมาเบิ่งในดากมีนี่เน่นมีที่หัวยาวๆนะสโลญาติกันอยู่พุ่น เครืออยู่หันลานนั่นรับรองหลายเครือค่ะว่าสันหัวบ่หลายปานนี้ดอก
เพื่ออยู่หมองกัน หาจริงนี่
เอาสโลกันเบิ่ง ผมหนึ่งสามคน คนสี่ออกมาถือกล่องแล้วพี่น้อง ยุ่มกันอยู่นี่ล่ะนี่ มันผมเดียวเลือเสือแห้ง
จริงว่าถือก็มีเลยอ่ะ
หัวกุลูคีรี
ตัดถอดจนเขาเอาออก
เฮ้ย มึงในกระตาล
แล้วมันสิบ่ได้หัว ได้ย่างเงิน
นี่
โอ้โหนะ นั่นมันนำในเดินเลย
มึง หัวมันนี่พี่น้องโอ้ยหัวสางลางกันยังวะ
เดี๋ยวจะดีนี่
หัวไปยางงาม
จ่อกัน โจกันเห็ด
นี่ห้องมีไงนี่ เราบ่ทันได้เอามาใส่กระตาอีกก็มี มันเรา พุ่น
ยังใจวาย
หีออกหีออกกล้องไว้อยู่พุ่นพี่น้องเท่านั้นพุ่นหอบขึ้นมาแล้วพุ่น โอ้ย มันไหม